ตำนานได้กลับมาอีกครั้งขอแนะนำ Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุด แข็งแกร่งขึ้นฉลาดล้ำขึ้น และพร้อมลุยทุกเส้นทางมากกว่าที่เคย สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ของ Toyota Land Cruiser รุ่นใหม่นี้ผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ภายใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ให้พละกำลังสูงถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าและแรงบิด หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร มอบความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด อัตราเร่งราบรื่นพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันทีด้วยพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง เจ็ด วินาที ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถที่มีขนาดและความสามารถระดับนี้ ไม่ได้มีดีแค่ความแรงโตโยต้าได้ติดตั้งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลา พร้อม differential แบบ Limited Slip Torsen และระบบ Multi Terrain Select พร้อม Crawl Control ไม่ว่าคุณจะเจอกับทรายโขดหินโคลน หรือหิมะรถจะปรับตัวให้เหมาะกับสภาพถนนแบบอัตโนมัติ ดีไซน์ภายนอกยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของ Land Cruiser รุ่นดั้งเดิมด้วยเส้นสายทรงเหลี่ยมที่ดูบึกบึน กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าสุดคลาสสิกไฟหน้า แอล อี ดี ที่มีให้เลือกทั้งแบบทรงกลมหรือเหลี่ยมตามรุ่น ยิ่งเสริมความโดดเด่นได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในคุณจะพบกับความหรูหราแบบสมบุกสมบัน วัสดุแข็งแรงควบคู่กับสัมผัสที่นุ่มนวล เทคโนโลยีล้ำสมัยรอบตัวหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมหน้าจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัล ระบบเสียง เจ บี แอล สิบสี่ ลำโพง และแท่นชาร์จไร้สาย ในเรื่องความปลอดภัย Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ก็ไม่เป็นรองใครมาพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ครบชุดรวมถึงระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่ปรับปรุงใหม่ และสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง หกพัน ปอนด์เหมาะสำหรับทั้งนักเดินทางสายลุยและครอบครัวนักผจญภัย